สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้เชฟโหน่งอยากกินผัดถั่ว ใส่พริกแกง ใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นสวยๆ ชิ้นโตๆ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ มาดูเครื่องมันที่ <coughs> มันมีอะไรบ้างเนาะ มีใบมะกรูด มีถั่วฝักยาว พริกขี้หนูสวนสีแดงกับสีเขียว สีเขียว เดี๋ยวเชฟจะเอาไปทำพริกน้ำปลานะ น้ำตาลปี๊บ น้ำพริกแกงเผ็ด ซื้อมาจากตลาด แล้วก็หมูสามชั้น อันนี้ซื้อในห้างมา แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำมันหอย รสดี ชูรส เหมือนเดิมนะ เชฟจะทำง่ายๆ สูตรสไตล์เชฟโหน่งอ่ะ เดี๋ยวเชฟจะตักใส่นี่เลย ตักน้ำตาลปี๊บใส่นี่ รสดีใส่นี่ เดี๋ยวรสดีว่ะ ชูรส รสดี เอามาใส่รวมกันที่นี่นะ เชฟจะไม่ยกเป็นขวดไปใส่นะ น้ำมันหอย เพื่อใส่น้ำปลา แล้วก็จะมีใส่น้ำหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูน้ำซุปไอในถุงในตู้ฟิตที่ว่ายังอยู่อยู่ไหม ถ้าหาน้ำซุปเจอจะเอาน้ำซุปออกมาใส่ ทำง่ายๆครับสไตล์เชฟโหน่ง เอาไว้กินข้าวกับข้าวครึ่งนึง แล้วก็อันเป็นกับแกล้มครึ่งนึง แล้วข้าวนึ่งเชฟก็หุงละ เชฟไม่เอานึ่งนะ ข้าวนึ่งอ่ะ มาดูกันสิข้าวนึ่งที่เชฟหุงไว้อ่ะ เป็นไงบ้าง หน้าตามันก็ดูดีนะ ข้าวนึ่งเอาหุงเลย ง่ายดีไม่ต้องไปตั้งไอ้ซึ้งนึ่งละ เอาหุงแบบง่ายๆ เดี๋ยวเชฟก็จะเอาพวกนี้ไปหั่น อันนี้ก็จะแบ่งทำพริกน้ำปลานิดนึง แล้วก็ใบมะกรูดจะฉีกใส่เอา แล้วก็หั่นหมูสามชั้น ทำรวดเลยนะ เป็นกับข้าวครึ่งหนึ่ง เป็นกับแกล้มครึ่งหนึ่ง สไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วย วันนี้ไม่ใส่กะทินะครับ วันนี้จะคั่วไอ้น้ำพริกแกงเฉยๆ ถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้น เพิ่มไขมันนิดนึง ใกล้หน้าหนาว แล้วเชฟก็จะใส่น้ำปลานิดนึง แล้วใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่รสดี ชูรสหน่อยนึง ไปหั่นเครื่องกันก่อน ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะไม่ทำยาว เดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่นเอา เอาสั้นๆง่ายๆ ตอนนี้เชฟก็ฉีกไอ้ ใบมะกรูด อันนี้เชฟจะเอาใส่เป็นลูกโดดนะ แล้วก็ถั่วฝักยาวซอยละทำน้ำพริกน้ำปลา ไปก่อน ใส่ชูรสหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่นักล้ำนัก แล้วอันนี้มะนาวพี่ชายเชฟเอามาฝาก ช่วงนี้ก็ถูกหน่อยมะนาวอะ เข้าหน้าฝนเนี่ยโอ้โหช่วงหน้าแล้งนี่ ของที่สวนเชฟมันก็ไม่ออกนะ มัน เอ๊ะเหมือนมือไม่เนียนนะ เดี๋ยวได้เวลาละ ได้เวลาให้มือเนียนหน่อยเดี๋ยวเชฟจะไปหาน้ำกระเจี๊ยบมาสักหน่อย พอบีบน้ำมะนาวแล้วน้ำลายปุเลย คุยต่อพี่ชายเชฟก็มาหาเชฟก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็นั่งคุยกัน คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบ ไปเรื่อยเปื่อย นานๆจะเจอกันที เอามะนาวมาให้ถุงนึง จิบน้ำกระเจี๊ยบกันไปนิดหน่อย มาละได้เวลาแดดร่มลมตกเชฟละ น้ำกระเจี๊ยบต้องมาละ ขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อย ขอยังชั่ว อันนี้เป็นน้ำซุป เชฟนะเชฟตุ๋นไว้อะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยแล้วเชฟก็ตักใส่ไอ้ ในถุงอะ ถุงเย็นนะ มัดเป็นถุงเป็นถุงอะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่มาม่าใส่อะไรพวกนี้ที่ทำกินอะ หรือว่าเอาใส่แกงก็ได้ เอาไว้ใส่ผัด เชฟทำทิ้งไว้อะ นี่เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้ว ตอนนี้เชฟเป็นห่วงนะข้างบ้านนะมันซ่อมบ้านอยู่นะเสียงจะดังนะ ชูรส น้อยๆไปใส่หลายแซ่บหลายสำนักลำนักสามหน่อยเอา ใส่หลายๆหน่อยมันจะได้ล้ำจะได้แซ่บ รสดี สไตล์เชฟนะ ขี้เกียจยกไป หลายอย่าง น้ำมันหอยใส่เข้าไป เชฟชอบกินน้ำมันหอยนะใส่เข้าไปหน่อย ตามด้วยน้ำปลา ไม่ต้องเยอะนะน้ำปลาใส่นิดเดียวเพราะว่าในพริกแกงนี่เค็มอยู่แล้ว เชฟชิมอยู่แล้วเค็มปีเลย เดี๋ยวเพื่อให้ความสะดวกมันละลายเร็วเนาะ เชฟจะเอาน้ำซุปเนี่ย เทใส่ไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเชฟจะคนให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยเอาไปผัด เราจะผัดให้หมูนุ่มนะ และถั่วเนี่ยกรอบ ไม่เหี่ยวไม่เขียวไม่เหลืองนะ จะผัดออกมาให้สีสันสวยงามเลย แล้วก็เอาทำกับแกล้มครึ่งกับข้าวครึ่ง เดี๋ยวเราจะรอให้กระทะร้อนแล้วเราถึงจะเอาน้ำมันใส่นะครับ ถ้ากระทะไม่ร้อนนี่ เวลาคั่วพริกกงพริกแกงมันจะติดกระทะนะครับ โอเคร้อนละ ตามสไตล์เชฟครับ จิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง ทำง่ายๆครับ สไตล์เชฟโหน่ง โอเคน้ำมันร้อนละ หรี่ไฟลงนิด เพื่อไม่ให้พริกแกงกระเด็นใส่ เราจะคั่วให้พริกแกงหอมก่อนนะครับ พริกเครื่องแกงเราหอมมานะครับ เอาให้มันสุกจนหอมเลยนะครับพริกเครื่องแกงนะ หอมตลบอบอวนเลย พอพริกเครื่องแกงหอมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บในเนี้ยที่มีเครื่องทั้งหมดเลยนะ มีชูรสรสดีน้ำตาลน้ำปลาน้ำซุป ใส่เลยครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว ให้มันงวดก่อนนะครับ คือให้มันแห้งลงไปหน่อยนึงอะ ถ้ามันแห้งลงไปแล้วก็มันจะนี่ ถ้ามันมีเสียงทุบบ้านทุบอะไรลงไปอะเชฟขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะเพราะว่าข้างบ้านเขาต่อเติมบ้าน เอาไฟกลางๆหน่อยนะครับ อย่าไฟแรง ค่อยๆคนไปนะครับ ให้มันนัวๆ พอมันนัวๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยเอาหมูใส่ เดี๋ยวเชฟขอชิมรสชาติหน่อยนะ ว่ารสชาติเป็นไง ต้องค่อยๆชิมนะครับ มันร้อนมาก โอเค เค็มๆ <coughs> หวานๆ มันๆ อร่อยมาก ใส่หมูเลยครับ ค่อยๆคน อย่าให้มันติดก้นกระทะนะครับ ถ้ามันแห้งหน่อยเราก็เอาน้ำซุปในหม้อเรานี่เติมเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูหมูสุก กะประมาณสัก 80% ถึง 90% นะ เราจะเคาะดูอย่างนี้ ถ้ามันแข็งๆอะ แสดงว่ามันสุกละ ถ้ามันยังไม่แข็ง แสดงว่ามันยังไม่อันนี้ เพราะเราต้องการหมูนุ่มนะ เราไม่ต้องการหมูแข็ง เพื่อให้หนังมัน <coughs> ไม่เหนียวเกินไป ทำคล้ายๆกับหมูหวานน่ะ ยังอีกนิดนึง เพราะว่าหมูยังไม่แข็งตึงๆเลย ยังนิ่มเกิน เดี๋ยวรอให้มันได้สัก 80% ก่อน ถ้ามันยังไม่อันนี้มาเราก็เอามีน้ำซุปนี่ น้ำซุปกระดูกหมูเรานี่ คอยเอาใส่แกง เดี๋ยวรอให้มันสุกนิดนึง เริ่มเด้งแล้ว เราจะเอาแค่ 80% ถึง 90% นะ เดี๋ยวเชฟชิมอีกทีนึง เดี๋ยวต้องระวังเลยนะ เพราะมันร้อนมาก รสชาติโอเค เอาละ ตอนนี้หมูเราโอเคละ รสชาติโอเคละ สุกได้ 80% ละ ตอนนี้เราก็อันนี้เคล็ดลับของเชฟนะ ถั่วฝักยาว น้ำซุปนี่แหละ ใส่เลยครับ ลวกอย่างก๋วยเตี๋ยวเลยครับ อันนี้คือเทคนิค เพื่อไม่ให้ไอ้ถั่วนี่มันเหม็นเขียว เรียบร้อย สีสันสวยงามครับ ไปเลยครับ จ๊าบ ภาษาวัยรุ่นยุค 90 จ๊าบ คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเชฟต้องรีบทำหน่อยนะ เพราะว่าถ้าทำช้านี่เดี๋ยวเสียงไอ้เขาทุบบ้านเนี่ยมันจะกระเด็นเข้าไป เดี๋ยวเราจะเอาถั่วกรอบหน่อย เอาละ สีสันสวยงามแล้ว เราจะไม่คั่วนานนะ เดี๋ยวถั่วมันจะเละเกินไป เพราะว่าถั่วนี่ ใบมะกรูด ลูกโดด ใส่เข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ หมูสามชั้น ผัดพริกแกงถั่ว ปิดไฟครับ ตอนนี้เราก็ทำมาเรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็นข้าวนึ่งที่เชฟเอาไปหุง อันนี้ก็เป็นพริกน้ำปลา อันนี้น้ำกระเจี๊ยบเชฟ แดดร่มลมตกแล้วครับ ทำกับข้าว ทำไปกินไปครับ จิบไป อันนี้เราก็เรียบร้อย หมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาว อันนี้สูตรไม่ใส่กะทินะครับ หมูนุ่ม แล้วก็ไอ้หนังไม่เหนียวนะครับ ทำสไตล์แบบหมูหวาน แล้วก็ถั่วฝักยาวนี่กรอบ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วชิมกัน โอ้ สีสันสวยงามครับ หอมมากเลยครับ อื้อหือ สวยงามมาก น่าทานมาก เนื้อหมูนุ่มๆ นะครับ ไม่เหนียวนะครับ หนังก็ไม่เหนียวครับ หมูก็ไม่แข็งครับ เรียบร้อยแล้วครับ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเราจะตกแต่งหน้าด้วยอันนี้หน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันมีความสีสันสวยงาม เวลาถ่ายอันขึ้นหน้าปกคลิป มันจะได้สวยงาม โอเค สีสันสวยงามน่าทานมากครับ หอม อร่อย เพื่อนๆลองเอาไปทำแบบเชฟนี่นะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องไปทำอะไรยาก ทำสไตล์เชฟโหน่งเนี่ย ทำไปกินไปจิบไป ข้าวนึ่งเชฟก็ไม่ต้องนึ่งละ เชฟเอาหุงเลย ไม่ให้มันเสียเวลาจิบกับน้ำกระเจี๊ยบ ถ้าทำเป็นกับแกล้มเชฟก็ต้องจิบกับใบโหระพาหน่อยหนึ่ง ใส่โหระพาหน่อยหนึ่ง สีสันสวยงามครับ น่าทานมาก หมูก็นุ่ม ถั่วก็ไม่เหนียว กรอบ หวานเจี๊ยบเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ทำง่ายๆ ทำเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ เพราะว่าอันรสชาติมันก็ไม่ใช่เผ็ดมาก เด็กก็กินได้นะครับ รสชาติไม่จัด เราก็กินกับน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำพริกน้ำปลาก็ข้าวนึ่ง อื้อหือ นุ่มมาก อร่อยมาก อื้อหือ หมดคำสิบอกพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ สุดยอด เอาละครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ <coughs> เชฟฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เชฟด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ หรือว่าเชฟจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อื้อหือ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้ สุดยอดเลย เมนูเด็ด เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้